वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีเมษ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ ยุคนี้ยุคข้าวยากหมากแพงคือคำเปรียบเปรยของคนสมัยโบราณเนาะ อะไรก็แพงค่ะ ดูราคาน้ำมัน จากที่สิบกว่าบาทสมัยก่อน มาตอนนี้ห้าสิบบาท ทุกอย่างแพงหมดค่ะ ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ เกณฑ์การงานสุมรุมเร้า มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ค่อนข้างอีลุงตุงนางเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การงานค่ะ แต่วันเวลาจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล กงล้อแห่งความสุขจะพัดพาไปพบกับสิ่งที่ดีๆค่ะ ในเรื่องของความรัก ลึกๆในใจมีเรื่องเศร้าทรมานใจ บางครั้งอยากเดินหันหลังให้กับความรักด้วยสาเหตุบางอย่าง เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน แม้จะยุ่งอีลุงตุงนาง แต่ก็คุ้มค่าสำหรับการทำในบางอย่าง ช่วงนี้อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเล้นปิดบัง ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เอาจริงๆนะคะ ยุคสมัยนี้ใจของคนเราก็เปลี่ยนไปด้วยค่ะ เราต้องพึ่งตัวเราเองเป็นสิ่งแรก สร้างพลังบวกให้ได้เพื่อดึงพลังแห่งจักรวาลมาช่วยเราให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค นอกจากตัวเราไม่มีใครช่วยเราได้หรอกค่ะ เราต้องช่วยตัวเองก่อน ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหาย สิ่งไม่ดี การขับเดินทาง การขับขี่ยวดยานพาหนะ การเดินทางก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดิน ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า จิตใจอารมณ์แปรปรวน ฟุ้งซ่านคิดมากวิตกกังวลใจ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ คนทางไกลต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จ สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก ไปไม่ไป เอาไม่เอา อยู่ไม่อยู่ คล้ายๆมีเรื่องสองจิตสองใจที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นจะคลี่คลาย การงานจะประสบความสำเร็จ เอาชนะศัตรูหมู่มาร ผ่านพ้นอุปสรรค กลุ้มใจ ทุกข์ใจ เป็นกังวลใจ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามา ทำให้ต้องทุกข์ ต้องกลุ้ม เป็นกังวล จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร เอกสารการเดินทาง การติดต่อ การเซ็น การเบิก หรือแม้แต่การขึ้นโรงขึ้นศาลที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน จะได้เงินก้อนใหญ่ เกณฑ์เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ คนอายุน้อย ลูก บุตร บริวาร จะนำอุปสรรคปัญหา ความทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจมาให้ค่ะ เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ บริวารอาจจะนำอุปสรรคปัญหามาให้ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ จะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศค่อนข้างโดดเด่นจะประสบความสำเร็จค่ะ สรุป ประจำเดือน กรกฎาคมสำหรับชาวราศีเมษ เรื่องของการเงินก่อนนะคะ เกณฑ์การเงินโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ แต่ขอให้ระมัดระวังเป็นทุกขลาภ จะมีโชคมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา แต่อาจจะมีเป็นทุกขลาภเข้ามา คือก็คืออุบัติเหตุสิ่งไม่ดีอย่างเงี้ยต้องให้ระมัดระวัง และอาจจะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า ซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ มีข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าเข้ามา การเงินพอใช้มีโชคค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน การงานจะไปสู่ทิศทางที่ดี แม้จะมีอุปสรรคกับบริวาร แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่ระมัดระวังมีรักซ้อนซ่อนรัก ไม่รู้จะเลือกใคร จงตัดสินใจให้ดีค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อาจจะมีเรื่องระหองระแหง เพราะฉะนั้นเอาใจใส่ต่อกันให้มากขึ้นค่ะ เอ่อสรุปครบแล้วนะคะ ทั้งการงานการเงินความรัก ส่วนในเรื่องสุขภาพก็ระวังการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ การเดินทางไกลมีเข้ามา แต่ระมัดระวังอุบัติเหตุบ้าง แต่ไม่ร้ายแรงค่ะ